อยากให้อยากให้ชี้แจงยาวๆ อ๋อค่ะ จริงมันน่าจะอยู่ที่เนื้อหาไหมคะที่ที่สำคัญ แล้วก็เรื่องเวลาก็เราต้องรักษาเวลาของสภาด้วยนะ เพราะจริงๆเป็นคนเป็นคนพูด พูดตรงพอยต์อ่ะแบบพูดยืดยืดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะพยายามยืดยืดนะคะ เรื่องชั้นสิบสี่นี่ดิฉันยังไม่เป็นนายกเลยนะคะ ยังไม่เป็นเลยตัวเราที่คุณพ่อกลับก็ยังไม่เป็นนายกเลย คุณพ่อออกมาแล้วสักพัก ถึงเป็นนายกนะคะ อันนี้ก็ต้องดูด้วยว่าบางทีชุดของที่ที่ฝ่ายค้านอภิปรายตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย ก็เป็นผลงานรัฐบาลอื่น ก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงอภิปรายที่ตัวแพทองธารชินวัตรสิ่งที่เอ่อตลกอยู่เรื่องนึงก็คือว่าคุณพ่อเขามอนิเตอร์ตลอดจริงๆนะคะแล้วเอ่อส่ง message มาเยอะไม่ได้อ่านเลย เพราะว่า <laughs> ยุ่งมากนะคะแล้วก็เตรียมประเด็นไปด้วยแล้วคือเมื่อวานแบบไม่เช็คมือถือน้อยมากก็เช็คแบบดู Instagram แป๊บๆดูข่าวอะไรเงี้ยแต่ว่าคือไม่ได้ไม่ได้ตอบกับใครนะคะแต่ว่าก็ไม่ไม่ก็ก็ก็มีโทรมาเล็กน้อยว่าเป็นเป็นไงโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่มีอะไรเขาก็ส่งคอมเมนต์มาแต่ละช่วงก็ตลกดีไม่มีอะไรค่ะคอมเมนต์เหมือนเหมือนเราชาวบ้านท่านหนึ่งที่เราคอมเมนต์นั่นแหละคุณพ่อก็คอมเมนต์อย่างนั้นแหละค่ะไม่ได้มีอะไรพิเศษ
คำว่าที่พูดมาไม่เป็นความจริงตรง
ทางโซเชียลก็คิดว่าคำพูดนี้ไปทำให้เราเสียคะแนน
เตรียมคำตอบ
แล้วก็เทคะแนนไปให้ลุงป้อม
อ๋อเหรอคะ อ๋อค่ะได้ค่ะแบ่งๆกันไปขอบคุณค่ะนะครับขอบคุณครับครับ
อันนี้มีคำถามว่าข่าววันนี้มีไม้เด็ดเรื่องชั้นสิบสี่